大家好สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนภาษาจีนกันต่อนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อยู่บ้านเบื่อหรือยังคะอ่าอยากจะมาโรงเรียนกันแล้วใช่ไหมคะอ่ะไม่เป็นไรนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มาโรงเรียนนะคะ แต่เราก็ยังได้เจอหน้ากันทุกๆสัปดาห์นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน้าเราซื้อแล้วกันนะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันต่อนะคะ เรื่องที่เราเรียนก็คือเกี่ยวกับบทที่สามแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องการถามชื่อแล้วก็การบอกอายุ การถามอายุนะคะอ่าเมื่อวานเราได้เรียนเอ่อเมื่อคาบที่แล้วนะคะ เราได้เรียนคำว่าเจี้ยว ใช่ไหมคะ เราซื้อก็ได้ให้พวกเรานั้นแต่งประโยคไปแล้วด้วยทาเจี้ยวที่ว่าการบ้านก็คือเขา ที่เป็นผู้ชายชื่ออะไรที่บอกชื่อเพื่อนนะคะ แล้วก็ทาเจี้ยวที่เป็นผู้หญิงนะคะ ทาผู้หญิงเจี้ยว แล้วก็บอกตามด้วยชื่อเพื่อนของพวกเรานะคะ หลายๆคนก็ทำมาเรียบร้อยแล้วดีมากนะคะ ถือว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีมากๆเลยนะคะอ่ะ ใครที่ยังไม่ทำทีนะคะ ก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเราซื้อได้สั่งงานอะไรไปแล้วบ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอตอนเปิดเทอมมานะคะ เราซื้อจะมีการทดสอบ ถ้าเราไม่เรียนนะคะ เราจะ ไม่สามารถที่จะทำแบบทดสอบของเราซื้อได้นะคะ แล้วก็อาจจะเรียนช้าเรียนไม่ทันเพื่อนๆนะคะ โอเค ต่อมาค่ะ เราจะมาเรียนกันต่อนะคะ โอเคนะคะ ได้นะคะอ่ะอันนี้ครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะ ก็คือคำว่าเจี้ยว เจี้ยวแปลว่าชื่อหรือแปลว่าเรียกนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ เราซื้อขอให้พวกเรา เขียนกลางอากาศตามเราซื้อก่อนนะคะคำนี้อ่านว่าเจี้ยว เขียนกลางอากาศตามค่ะ อี 二三四五คำนี้อ่านว่าเจี้ยว แปลว่าเรียกหรือแปลว่าชื่อนะคะ เจี้ยว แปลว่าเรียกหรือแปลว่าชื่อ โอเค ต่อมาค่ะสำหรับวันนี้ให้เราเขียนวันที่เป็นภาษาจีนลงไปค่ะ วันนี้คือวันอังคารที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใคร ภาษาไทยนะคะ ลอกหรือไม่ลอกก็ได้นะคะ แต่ภาษาจีนจะต้องเขียนด้วยตัวเองนะคะ เราซื้อจะไม่เขียนให้ดูแล้วนะคะ อ่ะ เขียนเลยค่ะ อ่ะใครที่ยังเขียนไม่เสร็จทีนะคะให้กดหยุดวิดีโอเอาไว้ค่ะเราจะได้เรียนทันเพื่อนนะคะโดยการกดหยุดวิดีโอไว้ก่อน สำหรับคนที่เสร็จแล้วค่ะลองตรวจดูค่ะว่าเขียนวันที่ถูกต้องหรือเปล่า ถูกไหมคะ二零二零年六月แล้วก็十六日วันนี้วันที่สิบหกใช่ไหมคะแต่ซื้อดูผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะถูกแล้วแหละวันที่สิบหกนะคะ二零二零年六月十六日อ่ะเช็คเลยค่ะตรวจสอบว่าเราเขียนวันที่ได้ถูกต้องหรือเปล่า สำหรับคนที่เขียนผิดก็กดหยุดวิดีโอแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องนะคะส่วนคนที่ถูกต้องแล้วอ่านตามเราซื้อ二零二零年六月十六日二零二零年六月十六日โอเคค่ะอ่ะต่อมาคำศัพท์ที่เราจะเรียนต่อในวันนี้นะคะก็คือคำว่า什么什么什么แปลว่า แปลว่า แปลว่าอะไรนะคะ什么แปลว่าอะไร ก็แปลว่าอะไรนั่นแหละค่ะไม่ได้แปลว่าเราซื้อไม่ได้ถามนะว่าแปลว่าอะไรแต่มันคืออะไรคำตอบของมันก็คืออะไร งงหรือเปล่าอ่า 什么แปลว่าอะไรเช่นนั่นคืออะไร นะคะเราก็จะพูดว่า那是什么อ่านั่นคืออะไร นะคะได้ไหม อ่า什么แปลว่าอะไรอ่ะให้เรานะคะ เขียนกลางอากาศตามเหล่าซือก่อนค่ะยังไม่ต้องเขียนในสมุดนะคะ 一二三四คำนี้อ่านว่าเฉิน ต่อมาค่ะ อีเขียนกลางอากาศนะคะ เออ ซานคำนี้อ่านว่าเม อ่านตามค่ะเฉินเม เฉินเม แปลว่า อะไรนะคะอ่ะลำดับต่อมาค่ะให้เราเขียนในสมุดของตัวเองตามหลักซื้อค่ะ อี เอ 三四อ่านว่าเฉิน ต่อมาค่ะคำว่าเม อีเฉียงเฉียงนะคะหลังจากนั้นเออซาน อ่านว่าเฉินเม เว้นหนึ่งช่องค่ะแล้วเขียน เฉินเชินเฉินเสียงสองค่ะเฉินเมแปลว่า อะไรค่ะ อ่าเฉินเมแปลว่าอะไรอ่าลอกลงไปเลยค่ะให้เสร็จให้เรียบร้อย เฉินเม แปลว่าอะไร อ่าพูดตามค่ะเฉินเม อ่านะคะ ต่อมาค่ะวันนี้นะคะเหล่าซื้อจะให้พวกเราเขียนแสดงลำดับขีดด้วยเนื่องจากว่าเราไม่ได้เขียนหลายนานมากแล้วนะคะการเขียนแสดงลำดับขีดนั่นก็คือการเขียนแยกล่างยังจำได้ไหมคะ อ่าฉันมาวันนี้เราซื้อจะให้เขียนแยกล่างด้วยนะคะอ่ะเขียนพร้อมกันค่ะช่องแรก e ได้ไหมคะต่อมาเขียนช่องที่สองเลยค่ะ e กับ e ค่ะ e e เขียนแยกล่างพอจะนึกออกไหมคะว่าเขียนยังไงต่อไปช่องที่สามให้เขียน e 二三ค่ะ e 二三ได้ไหมคะ อ่าช่องที่สาม ต่อไปช่องที่สี่ค่ะก็ e 二三四มีทั้งหมดกี่ขีดคะ มีทั้งหมดซื่อเถียวนะคะซื่อเถียวอ่ามีทั้งหมดสี่เส้นนะคะสี่เส้น อ่าอ่านว่าเฉิน ต่อไปค่ะคำว่าเม บรรทัดถัดมาค่ะเขียนแยกร่างเหมือนเดิมค่ะ e เฉียงเฉียง e ต่อมาช่องที่สอง e เอ ได้ไหมคะ ช่องที่สามค่ะ e เอ สาม ทันไหมคะ อ่านว่าเฉินเม เฉินเม แปลว่าอะไรนะคะ อะไร เฉินเม ให้เราเขียนวงเล็บด้วยดีกว่าค่ะว่ามีทั้งหมดกี่ขีดคะเขียนวงเล็บสี่แสดงว่ามีสี่ขีด เขียนวงเล็บสามแสดงว่ามีสามขีดค่ะ อ่าเฉินเม นะคะต่อมาเวลาเราเขียนอักษรจีนเราจะต้องเขียนตามขั้นตอนแบบนี้นะคะคือเส้นที่หนึ่งแล้วก็เส้นที่สองเส้นที่สามเส้นที่สี่ให้เราเขียนตามขั้นตอนอย่าเขียนตามใจฉันเขียนตามใจฉันก็คือเขียนยังไงก็ได้เส้นไหนก่อนก็ได้แบบนี้ค่ะมันจะทำให้การเขียนภาษาจีนของเราไม่ดีนะคะจะทำให้เราจำตัวอักษรจีนยากดังนั้นเราจะต้องบังคับมือตัวเองให้เขียนตามลำดับขีดได้ไหมคะ อ่านะคะต่อมาให้เราคัดคำว่าฉันมาทั้งหมดหกรอบค่ะวิธีการก็คือเขียนตามลำดับขีดฉัน มแบบนี้นะคะเราจะไม่เขียนอยู่ในช่องเดียวกันนะคะเพราะว่าฉันเมมีกี่พยางค์คะ มีสองพยางค์หลังจากนั้นเว้นหนึ่งช่องเพื่อความสวยงามแล้วเขียนคำว่าฉัน เม นะคะ แล้วก็เว้นหนึ่งช่องแล้วก็เขียนคำว่าฉันเมทั้งหมดหกรอบนะคะหกรอบอันนี้เราซื้อเขียนให้ดูกี่รอบคะ หนึ่งรอบสองรอบนะคะอ่าเราคือเขียนให้ดูแค่สองรอบแต่เราจะต้องเขียนทั้งหมดหกรอบนะคะ อ่านี่คือสองรอบเองนะของเราซื้อ อ่ะคัดไปเลยค่ะคัดไปด้วยท่องไปด้วยอ่านว่าเฉินเม พูดตามค่ะเฉินเม เฉินเม แปลว่าอะไรนะคะเฉินเม อ่ะคัดไปเลยนะคะ เฉินเม แปลว่าอะไร เสร็จไหมคะ ใครที่ยังไม่เสร็จทีนะคะให้กดหยุดวิดีโอเอาไว้นะคะ อ่า ให้กดหยุดวิดีโอเอาไว้ส่วนคนที่เสร็จแล้วเรามาเรียนกันต่อค่ะคำต่อมาที่เราซื้อจะสอนก็คือคำว่าหมิงจื้อ พูดตามค่ะหมิงจื้อหมิงจื้อแปลว่าชื่อนะคะหมิงจื้อแปลว่าชื่อ อ่ะก่อนที่จะเขียนนะคะให้เราเขียนกลางอากาศตามเราซื้อก่อนค่ะ อี เอ ซาน ซื่อ อู ลิ่ว ได้ไหมคะ อ่านว่าหมิง พูดตามค่ะ หมิง ต่อไปค่ะคำว่าจื้อ อี เขียนกลางอากาศนะคะ เออ ซาน ซื่อ อู ลิ่ว อ่านตามหมิงจื้อหมิงจื้อ แปลว่า ชื่อนะคะ โอเค อ่ะ เราซื้อ ต่อมาให้เราเขียนในสมุดพร้อมๆกับเหล่าซื้อค่ะ เราจะไม่เขียนตรงกลางนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะเลยออกนอกกรอบนะคะ พยายามเขียนตัวเล็กๆค่ะ e เอ ได้ไหมคะ ทันไหม ซาน ซื่อ อู ลิ่ว อ่านตามค่ะ หมิง หมิง ต่อไปค่ะคำว่าจื้อ อ่ะ อี เอ ซาน ซื่อ อู ลิ่ว อ่านว่าจื้อ อ่านตามค่ะ หมิงจื้อ หมิง มิง หมิง เสียงที่สองค่ะ หมิงจื้อ จื้อ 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 เสียงที่สี่ อ่านตาม หมิงจื้อ หมิงจื้อ แปลว่าชื่อค่ะ หมิงจื้อ แปลว่าชื่อ ต่อมาค่ะ ให้พวกเราเขียนแยกล่างหรือเขียนแสดงขั้นตอนการเขียนค่ะ E ช่องแรกค่ะ ต่อมาช่องที่สอง E R ทันไหมคะ ต่อมาช่องที่สามเลยค่ะ ใครเขียนได้ช่องที่สามเขียนเลย ใครเขียนไม่ได้พร้อมกันค่ะ E R สาม ต่อมาช่องที่สี่เขียนเลยค่ะสำหรับคนที่เขียนได้นะคะ ช่องที่ห้าและช่องที่หกเขียนไปเลยค่ะ ถ้าใครที่เขียนไม่ได้ก็ดูเหล่าซือนะคะ ใครที่เขียนเสร็จแล้วก็มาตรวจนะคะ ต่อไปค่ะช่องที่สี่ E R สาม สี่ เขียนเลยค่ะ ตรวจนะคะ คนที่เสร็จแล้วก็ให้ตรวจนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกก็แก้นะคะ E R สาม สี่ 五ได้ไหมคะ ต่อมาค่ะ 一二三四五六มีทั้งหมดกี่ขีดคะ ใส่วงเล็บ มีทั้งหมด ลิ่วก็คือหกค่ะ อ่า เขียนให้เสร็จเลยค่ะ คำนี้อ่านว่าหมิง หมิง หมิงจื้อ แปลว่าชื่อนะคะ หมิงจื้อ แปลว่าชื่อ อ่ะ ใครที่ยังไม่เสร็จทีนะคะ ให้กดหยุดวิดีโอเอาไว้ค่ะ ส่วนใครที่เสร็จแล้วเรามาแสดงวิธีทำวิธีการเขียนจื้อกันค่ะ อี อี เอ ใครที่เขียนได้เขียนไปเลยนะคะ อี เอ 三 一二三四一二三四五ทันไหมคะ ใครเสร็จแล้วตรวจนะคะว่าถูกต้องทุกช่องหรือเปล่านะคะซานซื่ออูลิ่วอ่ะมีทั้งหมดเท่าไหร่เหมือนกัน มีทั้งหมดลิ่วเหมือนกันค่ะ อ่า อ่านตามค่ะหมิงจื้อหมิงจื้อแปลว่าอะไรคะหมิงจื้อแปลว่าชื่อนะคะหมิงจื้อ โอเค ต่อมาค่ะสำหรับคนที่เสร็จแล้ว ให้คัดคำว่าหมิงจื้อตามลำดับขีดนะคะ ไม่เขียนตามใจฉันนะคะ ตามลำดับขีดทั้งหมดหกรอบค่ะ อ่า เราซื้อเขียนเสร็จแล้วหนึ่งรอบแล้วอ่านว่าหมิงจื้อแปลว่าชื่อนะคะ แล้วก็เขียนอีกค่ะ อ่านว่าหมิง อ่านว่าจื้อหมิงจื้อแปลว่าชื่อ ตอนนี้เราซื้อเขียนแล้วสองรอบ แต่ของพวกเราให้คัดทั้งหมดหกรอบนะคะหกรอบ คัดเลยค่ะหกรอบ คัดไปด้วยแล้วก็ท่องไปด้วยนะคะคำนี้อ่านว่าหมิงจื้อหมิงจื้อแปลว่าชื่อนะคะอ่าคำว่าเฉินมะเฉินมะแปลว่า อะไรนะคะ คำว่าเจี้ยว เจี้ยวแปลว่า ชื่อนะคะ คัดไปด้วยท่องไปด้วยค่ะคำนี้อ่านว่าหมิงจื้อ แปลว่าชื่อนะคะโอเคต่อมาใครที่ยังคัดไม่เสร็จให้กดหยุดวิดีโอไว้นะคะ ส่วนใครที่เสร็จแล้วเรามาเรียนกันต่อค่ะ อ่ะเด็กสองคนนี้เด็กผู้ชายสองคนนี้เราคิดว่าทำอะไรกันอยู่คะ อ่าเราซื้อจะให้เขาสองคนถามชื่อกันนะคะให้ผู้ชายเสื้อแดงๆชมพูนี้ถามผู้ชายเสื้อเขียวนะคะอ่าชื่อแดงกับชื่อเขียวแล้วกันแดงถามเขียวนะคะว่า คุณชื่ออะไรอ่าแดงถามเขียวว่าคุณชื่ออะไร คุณภาษาจีนว่าอะไรคะ คุณก็คือคำว่าหนีอ่า เขียนกลางอากาศก็ได้ค่ะ เราไม่ต้องเขียนในสมุดก่อนนะคะอ่านว่าหนีอ่ะชื่อหรือว่าเรียกค่ะยังจำได้ไหมชื่อหรือว่าเรียกก็คือคำนี้ค่ะอ่านว่าเจี้ยว เอาคำว่าเจี้ยวขึ้นก่อนค่ะเอาคำว่าเจี้ยวขึ้นก่อน อ่า หนีเจี้ยวอ่าให้เราอ่านแล้วกันเดี๋ยวเราซื้อเขียนภาษาจีนนะคะอ่านว่าอะไรคะหนีเจี้ยวอ่าต่อมาเราซื้อเขียนคำนี้อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรคะที่จุดนี้จุดสองจุดนี้อ่านว่าอะไรคะ 什么อ่า什么อ่านตามค่ะหนีเจี้ยว什么แปลว่าคุณเรียกอะไรหรือว่าคุณชื่ออะไรนะคะแต่เราจะเจาะจงว่าเรากำลังจะถามเกี่ยวกับชื่อ นั้นเราจะต้องเติมคำนี้ลงไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะเมื่อกี้เราเพิ่งคัดหมิงจื้อนะคะใส่เครื่องหมายเว่นห้าวอ่า อ่านตามค่ะหนีเจี้ยวเฉินเมอหมิงจื้อ แปลว่าคุณชื่ออะไรนะคะอ่าคุณชื่อเรียกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะหนีเจี้ยวเฉินเมอหมิงจื้อพูดตามค่ะ再读一遍跟老师读一遍อ่านตาม老师หนึ่งรอบนะคะ你叫什么名字อ่ะ再读一遍อีกอีกหนึ่งรอบค่ะ你叫什么名字โอเคนะคะอันนี้ยังไม่ต้องเขียนนะคะต่อมาเขียวนะคะคนนี้ชื่อเขียวอ่ะคนนี้ก็ต้องบอกว่าอะไรคะคำนี้อ่านว่าอะไรวอ คำนี้อ่านว่าอะไรคะเจี้ยว เขียวนะคะน่าจะอ่านว่าแก้วมากกว่านะคะคำนี้อ่ะเอาเป็นชื่อแก้วแล้วกันเด็กผู้ชายคนนี้ชื่อแก้ว อ่ะวอเจี้ยวแก้วนะคะอ่าวอเจี้ยวแก้ว แปลว่าฉันชื่อแก้วนะคะอ่าใส่เครื่องหมายโต้ห้าวไม่ใส่เครื่องหมายจุดๆนะคะเอาตุ้นเออตุ้นห้าวเอ้ยเรียกว่าอะไรนะ อ่า จี้ห้าวนะคะเรียกว่าจี้ห้าวเราซื้อเริ่มสับสนแล้ว วอเจี้ยวแก้วฉันชื่อแก้วนะคะอ่ะพูดตามอีกครั้งหนึ่ง你叫什么名字我叫แก้ว อ่านตามค่ะ你叫什么名字我叫แก้ว โอเคลำดับถัดมาค่ะให้เราเขียนพินอินนะคะ เขียนข้างหน้านะคะเขียนข้างหน้าว่า A แล้วก็จุดๆค่ะอันนี้ให้เขียนคนละช่องไปเลยนะคะให้เขียนคนละช่องไปเลยที่เราซื้อเขียนตรงนี้ไม่เขียนในช่องเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเขียนไม่พอนะคะให้เราเขียนคนละช่องในสมุดของตัวเองนะคะ A แล้วก็โต้ห้าวคนละช่องนะคะ ต่อมานี่ช่องที่หนึ่งช่องที่สองแล้วช่องที่สามให้เขียนว่า หนี เขียนเลยค่ะหนี เสร็จไหมคะต่อมา เจี้ยว ลอกลงไปเลยค่ะ หนีเจี้ยว ต่อมาค่ะ什么你叫什么เสร็จไหมคะ ต่อมาค่ะหมิงจื้อ เขียนให้ถูกต้องนะคะดูดีๆหมิงจื้อ ใส่เครื่องหมายเว่นห้าวค่ะเป็นคำถาม อ่านตามค่ะ你叫什么名字ลอกเสร็จไหมคะ คนที่เสร็จแล้วอ่านตามเราซื้อค่ะ你叫什么名字ต่อมาบรรทัดถัดมานะคะ ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ เขียนให้ตรงกัน A แล้วก็เมาเข้า เครื่องหมายเมาเข้า แล้วตรงนี้นะคะ ให้เป็นการบ้านค่ะ เขียนภาษาจีนคำว่าหนี เขียนภาษาจีนคำว่าเจี้ยว เขียนภาษาจีนคำว่าเฉินเมอ เขียนภาษาจีนคำว่าหมิงจื้อ แล้วใส่เครื่องหมายเว่นเฮา อันนี้นะคะ เขียนภาษาจีนนะ อันนี้คือการบ้านนะคะ ยังไม่จบค่ะ หลังจากนั้นบรรทัดถัดมา ให้เขียน A เมาเฮาเหมือนเดิมค่ะ แล้วแปลความหมายค่ะว่า คุณชื่ออะไร ให้เขียนเองนะคะ คุณชื่ออะไร อันนี้เดี๋ยวเราค่อยทำนะคะอ่าหรืออาจจะกดหยุดวิดีโอก็ได้ค่ะ แล้วทำเลย จะได้ไม่ต้องเป็นการบ้าน หรือไม่ต้องกดหยุดวิดีโอนะคะ แค่เว้นบรรทัดเอาไว้นะคะ แล้วค่อยมาทำก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อ B นะคะ ยังมีอีก B ตอบนะคะ เราซื้อใส่ช่องไป เออหรือไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าน่าจะพอ น่าจะพอนะคะ เราซื้อไม่ใส่ช่องก็ได้ เราเขียน B เลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็จุดจุด แล้วเขียนว่า วอลอกเลยค่ะ เจี้ยว แล้วก็ตามด้วยชื่อภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าไม่ได้นะคะ ก็ให้ใส่ชื่อภาษาไทยก็ได้ค่ะ เราซื้ออนุโลมให้ แล้วใส่เครื่องหมายจุดค่ะ พินอินภาษาพินอินนะคะ จะเป็นเครื่องหมายจุด ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาจีนจะต้องเป็นเครื่องหมายโต้ห้าวนะคะ อันนี้ลอกเลยค่ะ ชื่อตัวเองนะคะ ชื่อภาษาไทยก็ได้หรือภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ ต่อมาบรรทัดที่สองบรรทัดถัดมานะคะ ให้เราเขียนเป็นภาษาจีนวอเจี้ยว แล้วก็ชื่อใส่เครื่องหมาย แล้วก็บรรทัดต่อมาที่สามให้แปลค่ะว่าฉันทำไม ฉันอะไรอะไรแปลนะคะ แปลเองนะคะ โอเคไหมคะ อ่านี่คือการบ้านนะคะอ่าทำให้เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปสิ่งที่เราเรียนพร้อมกับการบ้านนะคะ ส่งให้เหล่าซือดูนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คาบหน้านะคะ ตั้งใจทำการบ้านให้ดีนะคะทำด้วยตัวเองค่อยๆทำนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ใจเจียน